สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าจ๋าสิมาเว้ามาเล่าเรื่องที่ย่าจ๋าบ่สบายให้ฟังเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ที่ย่าจ๋าเป็นบ่สบายย่าจ๋าเป็นหยังว่าแต่ย่าจ๋าเป็นโควิดจ้ะ รอดตายมาแล้วจ้ะแบบทรมานเลยค่ะพี่น้อง เป็นทั้งสองคน พ่อใหญ่เพิ่นเป็นมื้อวันอาทิตย์ มื้อวันจันทร์ก็ไข้พ่อใหญ่ยังไปเฮ็ดงานอยู่ตอนเช้า เพิ่นกลับมาตอนบ่าย เพิ่นก็มาไข้คือกันกลางคืน มันบ่ไหวมื้อวันอังคารวินบ่ไหวยายจ๋าสิบ่ไหวลุกก็โทรไปหาหมออยู่อนามัย เขาก็ให้ไปตรวจ เอาแนวมาตรวจโควิดก่อน ตรวจแล้ววันพุธเขาเจ้าบอก เขียน SMS มาบอกว่าเป็นโควิดทั้งสองคน แต่ที่จริงย่าจ๋าหนักแล้วจ้า <coughs> วันอังคารวินนั่งบ่อยู่ บัดมื้อวันพุธมาพอรู้เขาก็บอกว่าให้กักตัวอยู่บ้านบ่ให้ออกไปไส ไปหาหมอเขาก็บ่มารับเด้จ้าตอนนั้นก็พ่อใหญ่ก็บ่ทันได้หนักปานใด คือพ่อใหญ่เพิ่นบ่ทันได้หนักส่ำย่าจ๋าย่าจ๋าหนักก่อนเพิ่นมื้อหนึ่ง บัดนี้ยามคืนวันพุธมาพ่อเลามาล้ม ล้มแล้วก็ย่าจ๋าก็หนักหนักคือกันจ้า บัดนี้มาได้สองคืนสามคืนก็นอนบ่เป็นปกติคอยย้านแต่เลาล้มอีกเนาะ ล้มก็โชคดีมื้อนั้นย่าจ๋าได้น้ำมาต้มน้ำร้อนใส่กระเป๋าว่าสิไปนอนกอด ย้านมันลงปอดย้านมันลงอั่นปอดเนาะจ้ะไปนอนกอด พอดีพ่อใหญ่ล้ม กระติกน้ำร้อนน่ะจ้าวางไว้แต่กระเป๋าน้ำร้อนบ่วาง บัดพอสิไปเอาพ่อใหญ่ขึ้นไปวางใส่เจ้าของโอ๊ยน้ำร้อนก็ลวกนำข้างด้านข้างขวานี่จ้ะพี่น้อง โชคดี เอาพ่อใหญ่ไปเข้าโซฟาแล้วมีว่านหางจระเข้อยู่ในบ้าน ก็เลยเอาว่านหางจระเข้มาทา โชคดีจ้าออกร้อนอยู่สองคืนแต่มันบ่พุบ่พองแหมจ้ะพี่น้องก็โอเคอยู่ <coughs> บัดนี้สิเว้าเรื่องมื้อพ่อใหญ่สิไปโรงบาล ได้3คืนอยู่เขาว่าให้ฟังเบิ่งอาทิตย์หนึ่ง จนฮอดมื้อวันพุธอีก รู้จักเป็นมื้อวันพุธรอบนี้ จนฮอดวันพุธอีก อาทิตย์หนึ่งพอดีจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นบ่ไหวเพิ่นบ่มีสติ เอิ้นรถ ambulance มาเอาบัดนี้ รถ ambulance มาเอาเพิ่นก็ไปโรงบาล4มื้อจ้ะพี่น้องหมอค่อยโทรมาบอกว่าพ่อใหญ่เพิ่นอาการทรงโตแล้วก็ดีขึ้นแหน่เล็กน้อย บัดนี้ย่าจ๋าอยู่บ้านบัดนี้หนักพี่น้องเอ้ย ลูกก็โทรมา น้องก็โทรมา ขอบคุณน้องหลายๆเด้อน้องแบงค์เพิ่นน้องฮักเพิ่นเป็นคนหนองคายเพิ่นเคยเป็นมาก่อนเพิ่นโทรเอิ้นรถ ambulance มารับพ่อใหญ่ไปให้เพิ่นก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลเพิ่นก็รู้จักเว้าเพิ่นรู้จัก คุย กับเพิ่นก็ติดต่อให้รถเขาก็มาเร็ว บัดนี้ก็ขอบคุณน้องซื้ออาหารยามมื้อเช้าน้องก็ซื้อยามาไว้ให้ซื้ออาหารการกินเต็มสองถุงมาตั้งไว้หน้าประตูให้ยายจ๋าก็เข้าไปเอาขอบคุณหลายๆเด้อน้องหลานน้องแบงค์ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อน้องเอ้ย บัดนี้ก็ กินมาได้สองมื้อสามมื้อเทิงผลหมากรากไม้เทิงโยเกิร์ตเทิง ไอ้ยา <coughs> น้องก็บอกว่าให้กินยาพารากับสิมียาแบบหนึ่งอีกเม็ดเขียวๆสิแม่นยาแก้แพ้รึยาหยังก็บ่รู้ล่ะจ้ากับยาไอ้แก้ไข้สูง เพิ่นให้กินยาพารา2เม็ดแล้วก็ยาอันนั้นอย่างละเม็ดกินทุก4ชั่วโมงค่ะพี่น้อง บัดนี้ ยายจ๋าก็เลยมาเขียนเข้าพอเขียนได้เขียนเข้าใน YouTube เบิ่งกันนะว่ายาแก้โควิดนี่มันมีอิหยังแหน่สมุนไพรเรา ที่จริงยายจ๋าต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำบักนาวต้มน้ำขิงกระชายกินตลอดจ้าบัดนี้มื้อนั้นยายจ๋าเลยมาบด กระเทียม บดขิงบดกระชายบดบักนาวใส่กัน เอากรองเอาแต่น้ำมันรินใส่ขวดได้ครึ่งขวดจ้าต้มน้ำร้อนยามใดยายจ๋าก็มาใส่กินเทื่อละช้อนน้ำที่บดไว้น้ำขิงน้ำกระชายกับน้ำบักนาว <coughs> ก็เอาน้ำผึ้งใส่หน่อยหนึ่ง บัดนี้ยายจ๋ามาเห็นเปิดเห็นยายจ๋าก็เลยมา เอาข่าตะไคร้ใบบักกูด กระชายแล้วก็หมากส้มเกี้ยง แล้วก็น้ำส้มสายชู ขวดน้อยหนึ่งแล้วก็ไอ้ พอดียายจ๋ามียาเนาะมียาอันแบบคือ <coughs> นี่ ยานี่จ้ายายจ๋าซื้อพอดียายจ๋าซื้อเอามาจากเมืองไทยเฮาผัดบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังยายจ๋าก็มาใส่ลงในหม้อใส่หม้อหุงข้าวจ้าพี่น้องนี่ หอมหอม ใส่ลงในหม้อหุงข้าว บัดนี้เอาน้ำใส่ก็มาต้ม ก็รมควันมันจ้ะ ยายจ๋าสิเฮ็ดอยู่มื้อละ5เที่ย6เที่ยจ้ะพี่น้องเฮาเอาผ้าขอมแล้วก็รมควันเอานี่เหงื่อออกมา รู้สึกว่าดีขึ้นดีวันดีคืนขึ้นค่ะพี่น้อง หายใจก็โล่งตะกี้ย่าจ๋าหายใจฮอดคอนี่จ้าเด้อ้าปากคือสิเป็นคือปลาสิตายน้ำแหมจ้าเพราะว่าต้อง สาวลมแรงๆต้องอ้าเอาแรงๆจ้ะพี่น้อง ลูกเห็นลูกก็บ่สบายใจ บัดนี้ พอมาเฮ็ดจั่งซี้แล้วบัดข้าวอยากบ่อยากก็กินอาหารอยากบ่อยากก็กินเพราะต้องได้กินยากินยาทุก4ชั่วโมงจ้ะ4ชั่วโมงกินเที่ยหนึ่ง4ชั่วโมงกินเที่ยหนึ่งอยู่2อาทิตย์ค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินยาพารานั่นล่ะพี่น้องยาพารากับยาแก้แพ้กับยานั่นล่ะ กินบัดก็น้องเพิ่นก็ซื้อยาวิตามินดีวิตามิน B3 แล้วก็ <coughs> ไอ้วิตามินใส่น้ำจ้ะนี่น้องเพิ่นก็ซื้อมาให้พร้อม วิตามินใส่น้ำ ซื้อมาใส่น้ำกินก็กินน้ำวิตามินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาขาดวิตามิน เพราะว่าทุกคนต้อง ดูแลเจ้าของก็จั่งซี้ล่ะจ้าเพราะว่าย่าจ๋าบ่ได้ไปหาหมอก็ดีใจว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยู่นำหมอ บัดนี้พอดีพ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็โทรมาพอเพิ่นโทรมาได้แล้วเพิ่นไปอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่นได้เอาแนวออกจากจมูก เอาแนวออกจากดัง บัดนี้ รวมทั้งเบิดพ่อใหญ่เพิ่นอยู่โรงบาล11มื้อจ้า พอเพิ่นออกมามันก็ครบ3อาทิตย์พอดีเนาะ บัดย่าจ๋าก็เลยว่าเอ้าสิออกมาจั่งใดข้อยอยู่บ้านข้อยบ่ได้ตรวจได้เช็กสิรู้ว่าเซาจั่งใดหมอเขาบอกว่ามันมีกำหนด อยู่3อาทิตย์ คันมันบ่หนีจากเฮาก็คือเฮาไปกับมันว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าเพิ่นบอกมาน้องก็บอกมาคือกัน จั่งใดมันก็หายแต่ว่าเฮายังฟื้นตัวร่างกายเฮานี่มันยังฟื้นตัวช้าค่ะพี่น้อง มันเมื่อยผิดปกติ เมื่อยผิดปกติบัดนี้ลิ้นบ่รู้รสอิหยังดอกบัดพอ ซุมื้อนี้ก็ถือว่าก็หมอก็มันก็สิหายไปแล้วล่ะจ้ะพี่น้องแต่คือมันเมื่อยอยู่แต่ตอนนี้ก็อยากกินข้าวกินน้ำเห็นหยังก็คิดอยากกิน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดเป็นแล้ว สมุนไพรบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปา ขอบคุณน้องหลายๆ แล้วก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นอยู่บ้านข้างๆพี่แต๋วหรือพี่มณีดาแล้วก็น้องพี่กุลเพิ่นก็ซื้อของมาตั้งไว้หน้าประตูให้เพิ่นก็โทรมาถามซุมื้อซุมื้อเพิ่นก็ว่าอยากได้หยังก็ให้บอกเด้อเพิ่นก็ว่าโจ้ย จะแม่นญาติธรรมเพิ่นดีคักหลายอีหลีก็น้องคนหนึ่งก็คือน้องสุบินจ้าเพิ่นขับรถไปในเมืองเพิ่นซื้อ เพิ่นว่าอยากได้ข้าวก็สิซื้อให้เพิ่นซื้อโจ๊กแล้วก็เพิ่นซื้อนม ไวตามิลเพิ่นซื้อยาซื้อหยังมาให้ คือน้อง ไอ้ยังสิเคลียร์เงินให้เพิ่นเพิ่นก็ยังไว้หั่นล่ะบ่ทันให้เจ้าแข็งแรงก่อนเอื้อยเพิ่นว่า จะแม่นดีขอบคุณหลายๆเด้อญาติธรรมทั้งหลายพี่ๆน้องๆน้องนุ่งสุคนก็ น้องโอสีกับน้องสนก็โทรมาถามข่าวถามข่าวยาจ๋าซุมื้อแล้วก็เพื่อนใน YouTube ทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเป็นห่วงเป็นใยกัน ที่บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ฝากก็ขอบคุณหลายๆ ที่ซอยยาจ๋ายาจ๋าบ่ได้ขึ้นเวทีก็มีจัดยังจัดให้อยู่บ้านนี้มีรัก Love in the World กลุ่มของน้องๆมีลูกมหาที่ลูกอ้อเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วก็ลูกโอซีแล้วก็น้องปรียากล้วยไม้แล้วก็น้องอิ่มสุขขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนปังแล้วก็แม่กอกกะพี่บุญมากะหลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนดูแลเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ชมคลิปนี้แล้ว ก็ เอาไปปฏิบัติเด้อค่ะคันผู้ใดคิดว่าเป็นห่วงว่าย้านเจ้าของอันนี้ก็คือสมุนไพรเฮาดีที่สุดล่ะค่ะพี่น้อง ก็ยาพาราย่าจ๋าก็ผ่านมาได้บ่ตายคือรอดตาย <laughs> พ่อใหญ่แฮ่งหนักกว่าย่าจ๋าอีก ก็ย่าจ๋าก็กักตัวอยู่ในบ้านล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ย่าจ๋าก็มาเว้าให้ฟังขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆพี่น้องได้รู้ กันแหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ